สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ท่านรู้ไหมครับว่าธนาคารพิจารณาธุรกิจของพวกเรา ดูจากปัจจัยอะไร แล้วท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เพื่อเป็นการประเมินความเสี่ยงและศักยภาพในการชำระหนี้ให้กับธนาคาร เขาจะดูข้อมูลทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นงบการเงิน ไม่ว่างบดุล งบกำไร ขาดทุน งบกระแสเงินสด เพื่อดูความมั่นคงทางการเงิน ความสามารถในการทำกำไร และที่สำคัญคือกระแสเงินสดของธุรกิจนะครับ Bank Statement ก็มีความสำคัญ เพราะเขาต้องดูย้อนหลัง ดูการเคลื่อนไหว และดูกระแสเงินสดเข้าๆออกๆเป็นอย่างไร สำคัญ Business Plan และแผนธุรกิจเพื่อดูวิสัยทัศน์กลยุทธ์ และการประมาณการทางการเงินของธุรกิจว่าเรา มีความเป็นไปได้แค่ไหน ข้อมูลทางธุรกิจ ประเภทของธุรกิจ ลักษณะ การดำเนินงาน ต่างๆของธุรกิจในแต่ละยุคสมัยนั้น ในปัจจุบันเราดูจากประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของผู้เป็นผู้บริหาร หรือว่าเราดูว่าลูกค้าเป็นใคร คู่ค้าการธุรกิจเป็นใคร คู่แข่งและสภาพการตลาด ทรัพย์สินหลักประกันของธุรกิจต่างๆ ก็มีผลสำคัญในการที่ธนาคารจะ ดูด้วย มากกว่าที่จะดูแค่เพียงตัวเลข ส่วนในข้อมูลทางด้านเครดิตเนี่ยเราสามารถดูได้เลยครับจากประวัติเครดิต ไม่ว่าจะเป็นของทางธุรกิจหรือการผู้บริหารได้จาก เครดิตบูโร ภาระหนี้สินที่มีอยู่เป็นยังไง การชำระเป็นยังไง มีความติดขัดหรือมีปัญหาด้านภาระหนี้สิน หรือไม่ ประวัติการชำระหนี้จากสถาบันการเงินอื่นๆเนี่ยมีไหม เป็นอย่างไร เขาก็ต้องมาดูเรื่องพวกนี้ครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยธนาคารเนี่ยพิจารณามากกว่าที่จะเป็นพิจารณาตัวเลขมาจากความสามารถทำกำไร ความมั่นคงทางการเงิน กระแสเงินสดของธุรกิจ ประวัติของธุรกิจและของผู้บริหารก็ต้องดูด้วย เพราะว่ามีความสำคัญเป็นคนที่ดำเนินกิจการให้ประสบความสำเร็จ หลักประกันที่ธุรกิจนำมาค้ำประกันได้เนี่ยเรามีจากอะไร และที่สำคัญที่สุดคือประสบการณ์การทำงานทางธุรกิจ เหล่านี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลง่ายๆเลยครับ ที่ว่าธนาคารจะประเมินความเสี่ยง การตัดสินใจอนุมัติ สินเชื่อให้กับธุรกิจในยุคปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างมีความซับซ้อน และก็มี หลักการเพื่อป้องกันความเสี่ยงในการที่จะ ถูก การไม่ชำระหรือชำระล่าช้า ซึ่งจะเป็นปัญหาทางการเงินของกับธนาคารมากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยจะมีความ ยืดหยุ่นที่ค่อนข้างน้อยลง แล้วก็มีค่อนข้างหลักการเคร่งครัดมากยิ่งขึ้น สิ่งที่เราจะดูนี่ก็คือว่าหารายได้ ธนาคารจะดูว่าเราคืนเงินต้นได้เป็นอย่างไร แล้วก็ที่สำคัญเขาดูความตั้งใจครับว่ามีความตั้งใจในการชำระไหม ดูประวัติย้อนหลัง 3 ปีว่ากู้กี่ครั้ง จ่ายตรงไหม กู้เอาไปทำธุรกิจจริงไหม เพราะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมข้อมูลต่างๆในด้าน การชำระหนี้หรือการ มีหนี้สินต่างๆ หรือมีสินเชื่อจากธนาคาร ให้เตรียมหลักฐานเอกสารให้ครบ แล้วก็รักษาประวัติการเงินที่ดี สิ่งสุดท้ายที่น่าจะสนใจก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเป็นสินเชื่อ OD จะดูหลักฐานเพิ่มนะครับ ว่าเรามีโฉนดไหมมีสิ่งปลูกสร้างเป็นหลักประกัน หากมีหนี้คงค้างในอดีตเนี่ยเราต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยจนหมดเสียก่อน ส่วนใหญ่จะต้องเกิน 6 เดือนขึ้นไป ส่วนใหญ่การขอกู้คืนยืม กู้เงินข้อมูลทางการเงินไม่ค่อยดีไม่ครบ จัดเอกสารไม่ค่อยเป็นระบบ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาในการ ขอสินเชื่อ ซึ่งธนาคารก็จะดูเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราควรเก็บข้อมูลทางการเงินอย่างเป็นระบบ และครบถ้วน เพราะข้อมูลทางการเงินทุกชนิดสำคัญต่อการวางแผน